สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป สูตรหวยบนไม่ปักหลัก สิบห้า งวดรวด สูตรนี้เข้ามาแล้ว สิบห้า งวด เริ่มเข้างวดแรก หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงงวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงวดที่ สิบหก นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวด สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แอดมินก็ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กลับไปชมย้อนหลังได้นะคะ แอดมินฝากลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ สูตรนี้จะใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบสองตัวล่าง บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ บวกด้วยเจ็ดคงที่ทุกครั้ง จะได้เท่ากับเลขเด่นสี่ตัวนะคะ มาเริ่มบวกนะคะ เริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม ใช้งวด สิบเจ็ด มกราคมหกสามตั้งนะคะ เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าใช้ตัวท้ายคือเลข เก้า บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสิบ ใช้ตัวท้ายคือเลข ศูนย์ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขหนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเลขสอง สูตรหวยบนไม่ปักหลัก สิบห้า งวดรวด หนึ่ง กุมภาพันธ์หกสาม ได้เลขเด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สอง สอง เจ็ด สองเข้าหลัก สิบและหลัก ร้อยนะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์หกสาม มาดูงวด สิบหก กุมภาพันธ์หกสาม ได้เลขเด่น สี่ ห้า หก เจ็ด สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สี่ ศูนย์ สาม สี่เข้าหลัก ร้อยนะคะ สิบหก กุมภา มาดู หนึ่ง มีนาหกสาม ได้เลขเด่น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เก้า สาม แปด เก้าเข้าหลัก ร้อยแปดเข้าหลัก หน่วย เข้าสองหลักสองตัวนะคะหนึ่งมีนา มาดูสิบหกมีนาหกสามได้เลขเด่นห้าหกเจ็ดแปด สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสี่ สี่ หก หกเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบหกมีนาหกสาม เข้านะคะมาดูสิบหกพฤษภาหกสาม ได้เลขเด่นสองสามสี่ห้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า ห้า ห้าเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบหกพฤษภา มาดูงวดหนึ่งมิถุนาหกสาม ได้เลขเด่นสามสี่ห้าหก สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกห้าหก เจ็ด หกเข้าหลัก สิบ ห้าเข้าหลัก ร้อยหนึ่งมิถุนาหกสาม เข้าสองหลักสองตัวนะคะ มาดูสิบหกมิถุนาหกสาม ได้เลขเด่นหกเจ็ดแปด เก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเก้าหก เจ็ด เก้าเข้าหลัก ร้อยเจ็ดเข้าหลัก หน่วยหกเข้าหลัก สิบสิบหกมิถุนาหกสามเข้าสามหลักสามตัวเลยนะคะ มาดูงวดหนึ่งกรกฎาคมหกสาม ได้เลขเด่นเจ็ดแปด เก้าศูนย์ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสอง ห้า แปด แปดเข้าหลัก หน่วยนะคะสิบ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม มาดูงวดสิบหกกรกฎาคมหกสาม ได้เลขเด่นหนึ่งสองสามสี่ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสองแปด หก สองเข้าหลัก ร้อยนะคะสิบหกกรกฎาคมมาดูงวดหนึ่งสิงหาหกสาม ได้เลขเด่นแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสามเก้าหนึ่ง หนึ่งเข้าหลัก หน่วย เก้าเข้าหลัก สิบนะคะหนึ่งสิงหาหกสาม มาดูงวดสิบหกสิงหาหกสาม ได้เลขเด่นแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเข้าหลัก หน่วยและหลักสิบแปดเข้าหลัก ร้อยนะคะสิบหกสิงหาหกสาม เข้าสามหลักสาม สองตัวนะคะ เข้าดีนะคะสูตรนี้ สูตรนี้จะเข้า สองตัวสองตัว สามตัวสูตรนี้จะเข้าสองตัวสามตัว บ่อยนะคะ ไปกันต่องวดวันที่หนึ่งกันยาหกสาม ได้เลขเด่นหกเจ็ดแปด เก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเก้าเก้าเจ็ด เก้าเข้าหลัก สิบและหลักร้อยเจ็ดเข้าหลัก หน่วยนะคะหนึ่งกันยาหกสาม เข้าสามหลักสองตัวนะคะ มาดูสิบหกกันยาหกสาม ได้เลขเด่นเจ็ดแปด เก้าศูนย์ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์แปด สาม ศูนย์เข้าหลัก ร้อยแปดเข้าหลัก สิบ สิบหกกันยาหกสามเข้าสองหลักสองตัวนะคะ มาดูหนึ่งตุลาหกสาม ได้เลขเด่นห้าหกเจ็ดแปด สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด เก้า สาม แปดเข้าหลัก ร้อยนะคะหนึ่งตุลาหกสาม เข้านะคะมาดูสิบหกตุลาหกสาม งวดที่ผ่านมานะคะได้เลขเด่น ศูนย์หนึ่งสองสาม สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่งเข้าหลัก หน่วยศูนย์เข้าหลัก ร้อยนะคะสิบหกตุลาหกสาม เข้านะคะ ผ่านไปแล้วสิบห้างวด เริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภานะคะ สูตรนี้ถ้าเข้าหลักใดก็จะติดติดกันเลยนะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม งวดนะคะ เข้าหลักร้อยสามงวดติด หลักหน่วยสามงวดติด หลักหน่วย หลักสิบสองงวดติด หลักร้อยสองงวดติด หลักหน่วยสองงวดติด หลักร้อยอันนี้เข้างวดเดียวนะคะ หนึ่งสิงหา หน่วยสิบ สิบหกสิงหาหน่วยสิบร้อย ตั้งแต่สิบหกสิงหาจะเข้าหลักร้อย สี่งวดติดเลยนะคะ สี่งวดติด หลักหน่วยสามงวดติด หลักสิบสี่ สี่งวดติด สิบหกตุลาหกสาม เข้าหลักหน่วยและหลักร้อยนะคะ เลขศูนย์และเลขหนึ่ง ไปกันต่องวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่จะถึงนี้และจะเป็นงวดที่สิบหกนะคะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า สิบห้าใช้ตัวท้ายคือเลข ห้านะคะ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลข หก บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็น เจ็ด บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็น แปด สูตรหวยบนไม่ปักหลักสิบห้างวดรวด หนึ่ง พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นงวดที่สิบหกนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรนี้ เป็นสูตรเก่านะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวด สิบหก ตุลาแอดมินก็ได้ลงนะคะ กลับไปชมย้อนหลังได้นะคะ หนึ่งพฤศจิกาหกสาม ห้า หก เจ็ด แปด จะไปต่อเป็นงวดที่สิบหกไหม เดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ